เนี่ยกำลังจะ เดินลงไปใต้สะพานนะฮะ โอเคนะฮะทุกคนครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปต่อเนื่อง นะฮะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปบนสะพานนะครับตอนนี้ผมกำลังจะ เดินลงมาตลิ่งนะฮะต้อง แบบ ลงมาดีๆนะเดินลงมาดีๆไม่งั้นลื่นไถลลงมาแม่น้ำเลยนะเนี่ย ตอนนี้นะนักตกปลาอะไรต่างๆยังไม่มีคนมานะครับ แต่ ถ้าเข้ามาเอ๊ะมันจะมีปลาเหรอครับน้ำ ไหลแรงขนาดเนี้ย มันจะมีปลาเหรอครับน้ำไหลแรงขนาดเนี้ย อืมแต่ก็มีคุณลุงเขานั่งอยู่นะ ไม่ได้นั่งตกปลาเนี่ยเขานั่งคุยกันอ๋อคนเออเขานั่งตกปลาแหละ นั่งตกปลาแหละ เพราะว่าเขาแบบเขา รอให้ เบ็ดมันกระดกอะเนาะ นี่นะครับดูระดับน้ำทุกคนขึ้นมาเลยนะนี่คือ แพไม้ไผ่ที่บนแบบเขาลากขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้โอ้นั่นไงคนนั้นเข้ามาแล้ว มีมีมีเหมือนกัน มีคนมาตกปลาเหมือนกันทุกคน เนี่ยคนนี้ เขาก็ไปแอบซุ่ม ปลานะฮะแอบซุ่มปลา ดูปลา ตอดเบ็ด ดูปลาตอดเบ็ดนะทุกคนนะ ปลามันก็ตื่นน้ำใหม่ ปลาตื่นน้ำใหม่ มันก็มีโอกาสที่จะ กินเหยื่อ มากขึ้นกว่าเดิมเขาบอกว่างี้นะ ที่ถามเขาเมื่อวานเนี่ย ถ้าแบบน้ำใหม่ๆปลามันก็จะเยอะมันก็จะตื่นน้ำใหม่อะไรเงี้ย อ่าทุกคนดูอ่าซากไอ้นี่ใต้สะพานนะ มันเริ่มก่อตัวขึ้นอีกแล้ว ซาก ของต้นไม้อ่ะ มันเริ่มก่อตัวขึ้นอีกแล้วทุกคน ตอนนั้นน่ะมันลดลงไปแล้วแล้วนะ เนี่ยมันเริ่มแบบก่อตัวขึ้นอีกแล้วสงสัยมัน มาติดกันเยอะนะฮะมาติดกันเยอะแล้วมันก็แบบเยอะขึ้นเยอะขึ้นอ่ะนะครับ อืม ว้าวน้ำเยอะมากแล้วก็เริ่มแดงขึ้นแดงขึ้นนะฮะ นี่ขนาด แบบวันแรกนะฮะรอดูวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งฮะสำหรับแบบ อ่า น้ำที่มันจะมาจากทางฝั่งเชียงดาวนะครับ โอ้ฝั่งนู้นก็มีคนด้วยเนี่ย ทุกคน ฝั่งนู้นก็มีคนด้วยนะอยู่ใต้สะพานอ่ะ เนี่ย เหมือนเขาก็มาตกปลาเหมือนกันนะครับ เหมือนเขาก็มาตกปลาเหมือนกัน ดูแล้วแบบ อือหือ คงจะยุงเยอะน่าดูเลย หรือว่าฝนตกๆมันมีป่ะยุงอ่ะ ยุงมันไม่หลบไหม ฝนตกยุงออกหากินหรือเปล่าไม่รู้ นี่แหละครับ พูดถึง พูดถึงในเรื่องของน้ำ เอ่อ ของพายุวิภาน่ะนะฮะ ภาคอีสานก็เขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะ ก็คือ ช่วงของ เอ่อ จังหวัดที่ติดริมแม่น้ำโขงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วภาคเหนือก็โอ้ตั้งแต่จังหวัดเลย นะอีสานตอนเหนือนะฮะ ซึ่งติดทางกับภาคเหนือเลยนะครับ จังหวัดเลย ก็มีผลกระทบเหมือนกันนะ อ่า แล้วก็แพร่น่าน แพร่น่านพะเยาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ได้รับอานิสงส์เชียงใหม่เชียงรายไม่ต้องพูดถึงนะฮะ หายห่วงนะครับทุกคน แบบ ก็ได้เจอกันทั่วหน้านะฮะ โน่นเครื่องบินก็บินไปโน่นละ ลำนี้ตีวงไกลมาก อืม บนสะพานรถก็เริ่มติดแล้วนะทุกคนนะ เนี่ยบนสะพานเนี่ย แบบรถเริ่มติดแล้วฝนตกรถติดนะเป็นของคู่กันนะ ฝนตกรถติดโน่นติดยาวไปโน่นเลยทีนี้ โน่นเกือบจะถึงฝั่งโน้นแล้วนะ ถามว่าทำไมเขาไม่มาทำไฟแดงอ่ะผมว่ามันคงเป็น คนคงเป็นหลักของ เอ่อการทำการจราจรแหละว่ามันจะติดไฟแดงใกล้กันไม่ได้แล้วก็โดยเฉพาะฝั่งนี้มันมีไฟแดงแล้ว ฝั่งนั้นจะมีไฟแดงอีกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าทุกคน หรือว่างบประมาณไหมผมก็ไม่รู้นะไม่มีความรู้ถ้าใครมีความรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่าทำไมมันมีฝั่งไฟแดงฝั่งเดียวมีแค่ฝั่งป่าตันฝั่งสันผีเสื้อทำไมไม่มี เออมันก็แบบ ถ้ามีอีกฝั่งนั้นมันก็คงจะไม่ติดฝั่งนี้เยอะป่ะหรือว่ายังไง เออก็ไม่รู้ละหลักหลักวิชาการของการติดไฟแดงหรือว่าหลักเกณฑ์ของการติดไฟแดงเนี่ย ว่าเขายึดหลักอะไรเนาะ อืม ก็ไม่รู้ นะฮะ ก็มันก็ตกเรื่อยๆเฉยๆอย่างเงี้ยนะฮะเมื่อคืนเนี่ยเลยทั้งคืนแล้ววันนี้ก็อีกทั้งวันคืนนี้ก็อีกทั้งคืนพรุ่งนี้ด้วยนะฮะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยก็คงจะเบาบางลง คงจะมีแดดๆละยี่สิบห้านะ หรือว่ายังไงวิภาเขาบอกว่าเข้ายี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะ วิภามันจะไอเนี่ยอยู่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะหลายคนที่ดูคลิปแล้วอยากจะแสดงความคิดเห็นนะฮะก็เชิญแสดงความคิดเห็นที่ตรงช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคนฮะ สามารถมาร่วมพูดคุยกันได้นะครับตรงช่องคอมเมนต์เลยนะฮะช่วงนี้นะฮะเน็ตบ้านผมมีปัญหานะฮะผมเอาคลิปไปตัดต่อ เอาคลิปไปตัดต่อในในคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับ ก็คือได้แต่แบบอัพ อัพลงในโทรศัพท์นะฮะอัพลงในโทรศัพท์แล้วก็ ไอ้นี่เลยนะฮะโพสต์ในลงลงทางโทรศัพท์เลยนะครับ พอถ่ายแล้วก็อัพเลย พอถ่ายแล้วก็อัพเลยนะฮะ ไม่ได้ผ่านทางคอมเลยนะฮะเพราะว่าคอม เน็ตบ้านมีปัญหานะฮะ อืม เนี่ยนะฮะ ก็ พาทุกคนมาดูริม แม่น้ำปิงนะฮะพาทุกคนมาริมแม่น้ำปิงพิกัดตลาดบ้านท่อนะทุกคนนะ พิกัดตลาดบ้านท่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ทุกคน เนี่ย ช่วงนี้รถก็เริ่มติดเริ่มขัดแล้วนะครับ มันก็ค่อยๆ คลืบคลานคลืบคลานนะครับ เนี่ย คนก็เลิกเรียนเลิกงาน ไปรับลูกรับโรงเรียนกันนะฮะ โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้นะฮะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ นะฮะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ